สวัสดีครับ นี่คือรายการ ห้า นาทีมีเรื่องคุย อยากเข้าวงการยาปรึกษาเรากับผมเบนซ์ Pharm Connection สวัสดีครับผม วันนี้มาพบกับ ห้า นาทีมีเรื่องคุยนะครับ กับผมเบนซ์ Pharm Connection นะครับ พอดีมีคำถามมาจากน้องๆที่มาลงทะเบียนเรียนในหลักสูตรของ H M B A ของเรา ซึ่งคอร์สนี้อย่างที่บอกครับว่ามันเป็นคอร์สที่รวมทุกอย่างที่คุณต้องมี คุณต้องรู้ก่อนที่คุณจะไปเป็นผู้แทนยาได้นะครับ ถ้าเกิดการสัมภาษณ์งานการทำงาน คุณเรียนคอร์สนี้จบเนี่ยคุณรู้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อได้นะที่ inbox นะครับ อ่ะ มาถึงคำถามบ้าง คำถามครับว่าเขาเนี่ยอยากจะรู้ว่าถ้าเราเปลี่ยนสายงานจากอยู่บริษัทยาดีๆเนี่ยไปอยู่เวชภัณฑ์อยู่เครื่องแพทย์แทนเนี่ยจะให้โปรไฟล์เราดีขึ้นหรือว่าแย่ลงไหมครับ อ่ะ อันนี้เป็นคำถามที่ตอนนี้เนาะมีการช่วงปลายปีมีการปรับเปลี่ยนเห็นโอกาสทางนั้นทางนี้มากมายครับ ผมก็คงจะตอบในมุมนี้แล้วกันครับ เนื่องจากว่าน้องเขาไม่ได้บอกว่าบริษัทไหนไปไหน ตอนนี้อยู่ที่ไหนมาก่อนไหมไปนั่นไปนี่บริษัทที่ไปที่ใหม่เป็นที่ไหน ผมอยากให้เราคิดอย่างนี้ครับว่า ก่อนที่เราจะย้ายจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งคำถามผมปุ๊บโทษครับ เราย้ายจากบริษัทยาไปเครื่องแพทย์จากเครื่องแพทย์ไปยาคำถามผมต้องถามตัวเองที่ต้องถามกับน้องๆก่อนเสมอคือทำไมน้องถึงอยากย้ายงาน ต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อนนะครับ คือถ้าเราย้ายงานเพราะเราเห็นโอกาส ตอบเขตบริษัทใหม่ที่ไปตอบโจทย์บางอย่างของเรา ตอบโจทย์ในบางอย่าง เช่นสินค้า ตอบโจทย์เรื่องเขต หรือได้โปรโมท หรืออะไรก็ตามนะครับ ผมว่ามันก็มีมุมดีและมุมไม่ดี ใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณต้องการจะหนีบางอย่าง ผมไม่แนะนำ ไม่ใช่ว่าว่าบริษัทยาไม่ดี หรือเครื่องแพทย์ไม่ดี ใครด้อยกว่าดีกว่า มัน มันไม่มีใครไปวัดวัดหรอกครับ เราแค่สึกคุ้นชินกับบริษัทยา ใช่ไหมครับ เนาะ งั้นก่อนที่คุณจะไปถึงจุดนั้น คุณควรต้องตอบตัวเองให้ได้ก่อน ว่าทำไมคุณถึงอยากย้าย เพราะอะไรครับ เพราะผมอยากรู้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ เพราะถ้าคุณไปสัมภาษณ์งาน ฝั่งนู้นก็ต้องถามไปแล้ว ทำไมคุณถึงอยากเปลี่ยนสายงาน เกิดอะไรขึ้น ทำไม เป็นต้นครับ ซึ่งถ้าคุณยังตอบตัวเองไม่ได้ คุณจะไปตอบคนอื่นยังไงอะจะบอกว่าพี่ผมจะคุยตอบยังไงดี เออ แล้วน้องถามเองก่อนว่าน้องทำไมน้องถึงอยากย้าย ถ้าตอบตัวเองได้ก่อน ผมว่าถ้าเรามีเหตุผลที่ดี ฟังขึ้น สมเหตุสมผล ผมเองก็ย้ายงานเหมือนกัน ผมก็ย้ายจากบริษัทยาไปเครื่องแพทย์เหมือนกัน ผมย้ายไปโน่นไปนี่ ผมย้ายไปทั่วเลย เพราะผมมีเหตุผลในการย้ายของแต่ละครั้ง โปรไฟล์ผมดีไหม เพราะโปรไฟล์ผมไม่ได้แย่ ถือว่าดีด้วยซ้ำไป ถ้ามองตอนถ้าถ้ามองตรงจุดนี้นะที่ผมอยู่ตอนนี้ ผมอยู่ผมอยู่บริษัทยาผมอยู่วงการเนี่ยสิบสามปีเปลี่ยนไปแปดบริษัท โปรไฟล์ผมแย่ไหมผมเปลี่ยนงานบ่อยผมย้ายไปนั่นไปนี่ โปรสิ่งผมได้มาเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่โปรไฟล์ฮะมันคือประสบการณ์มันคือ connection มันคือมุมมองมันคือแนวคิด ซึ่ง เวลาคุณย้ายงานโดยที่คุณมีเหตุผลในการย้ายนะคุณไม่หนีอะไรคุณจะสมองคุณจะพร้อมรับกับสิ่งใหม่ๆโดยคุณยังมีสิ่งที่ดีๆจากที่เก่ามาทำให้คุณ ได้ ความรู้ใหม่ๆ เพิ่มเติมทักษะบางอย่างคุณขึ้นมาได้ แต่ถ้าคุณหนีบางอย่าง มา ด้วยอะไรก็ตามครับคุณอาจจะต้องมาเจอใบทีที่นี่ก็ได้เพราะสิ่งที่คุณหนี อาจจะไม่หนีจากงาน อาจจะหนีจากที่ตัวคุณเองเป็นก็ได้ แล้วคุณก็บอกว่าเพราะงานมันไม่ดีพี่บริษัทนี้มันไม่ดี ถามจริงๆเถอะ บางอย่างไม่ใช่เกี่ยวกับบริษัทมันเกี่ยวที่ตัวคุณเป็น personal แล้ว เนาะคอมพานีไม่เกี่ยวเกี่ยวที่ personal งั้นโปรไฟล์ดีไม่ดีอยู่ที่คุณครับ ผมไม่เคยบอกว่าบริษัทยาดีกว่าบริษัทเครื่องแพทย์ผมไม่เคยบอกบริษัทเครื่องแพทย์ดีกว่าบริษัทนั้นบริษัทนี้ผมไม่เคยบอกเพราะว่า มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่าที่ไหนมันจะดีหรือไม่ดีสำหรับคุณ อยู่ที่ตัวคุณมากกว่า นะครับอย่างที่คุณบอกครับ ดีชั่วคือตัวทำเนาะสูงต่ำอยู่ที่ทำตัว งั้น ถ้าจะย้ายไปไหน คุณหาเหตุผล คุณตอบตัวเองให้ได้ก่อนคุณไม่ต้องแบบผมอยากไม่อยากให้เรารู้สึกว่าเราต้องแถ เพราะต้องมีเหตุผลตรงนี้นี่ คุณตอบใจเองให้ดีๆว่าคุณอยากจะไปตรงนั้นจริงหรือเปล่า คุณอยากจะย้ายงานจริงหรือเปล่า ถ้าคำตอบคุณคือไม่ คุณไปก็ไม่ตอบโจทย์คุณอยู่ดีครับ ก็กลับมองวนเดิมๆครับคุณก็จะต้องเปลี่ยนงานไปเรื่อยๆอันนั้นแหละโปรไฟล์คุณไม่ดีแน่ๆ ไม่ใช่ว่าคุณย้ายจากไหนไปไหนฮะแต่ว่าคุณย้ายงานบ่อย โปรไฟล์คุณอ่ะมันจะไม่ดี เนาะ และสำคัญนะครับย้ำหนึ่งครั้งหนึ่งเผื่อใครลืมอย่าลืมนะครับ คนที่อยากจะดูในคอร์ส อยากเปลี่ยนงานอย่างนี้ อยากอยู่นอกสายงานวงการยาอยากมาอยู่วงการยาอยากจะเปลี่ยนงานอย่างนี้ มาเรียนคอร์สเราได้นะครับ เราเริ่มเรียนกันหนึ่งธันวาคมนะครับตอนนี้ยังรับสมัครเป็น Early Bird อยู่ตอนนี้เนี่ย เด็กจบใหม่ ก็มีราคาพิเศษให้นะครับ นะ ก็อย่างที่บอกครับว่า มันเป็นคอร์สที่ครบ ที่สุดละ เด็กจบใหม่เนี่ย ปกติ สามพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งพันห้าร้อย สำหรับน้องๆที่ช่วงนี้ Early Bird ครับสมัครก่อนสิบห้าพฤศจิกาเหลือ สองพันห้าร้อย บาท อย่าลืมนะครับงานนี้ จัดทั้งทีจัดเต็ม ไม่ต้องห่วง แล้วแล้วเจอกันสวัสดีครับ